นิวคะแนนภาษาอังกฤษออกแล้วนะ ฉันได้สามสิบเต็มอันนี้ของเธอได้ยี่สิบเก้า
ดีใจด้วยนะชมพู่ที่ได้คะแนนเต็มอ่ะ
เธอก็ได้ตั้งยี่สิบเก้าห่างกันแค่คะแนนเดียวเอง
เด็กๆทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดีค่ะครูพอลล่ากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ค่ะ
คือทางโรงเรียนของเราน่ะจะคัดเลือกนักเรียนไปแข่ง Speak English ตอบคำถามภาษาอังกฤษน่ะ
ฮะจริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
จริงสิมีใครสนใจอยากสมัครไหม
หนูเก่งภาษาอังกฤษค่ะครูพร
นิวก็เก่งนะแต่ครูว่าเอาชมพู่ดีกว่าเพราะว่าชมพู่น่ะได้คะแนนภาษาอังกฤษเยอะที่สุดในห้อง
ได้ค่ะคุณครูหนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
เยี่ยมเลยชมพู่เดี๋ยวตอนพักกลางวันน่ะไปซ้อมกับคุณครูนะ
ได้ค่ะคุณครู นิวฉันเดินตามหาเธอตั้งนานทำไมเธอไม่รอฉัน
เธอมีอะไรเหรอ เราจะรีบกลับบ้านอ่ะ
แม่บอกว่าให้ชวนเธอไปกินชาบูที่บ้านน่ะ
ฉันไม่หิวอ่ะ ฝากขอบคุณแม่เธอด้วยนะ นางชมพู่ แกไม่มีวันแข่งภาษาอังกฤษชนะหรอก
ชมพู่เฮ้ รู้ไหมนี่คืออะไรหนูแข่งตอบภาษาอังกฤษได้ชนะเลิศนี่เกียรติบัตรของหนู
จริงเหรอคะครู
เจียงสิเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยเก่งมากเลยคนเก่งของครูวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวครูเลี้ยง
ได้ค่ะคุณครูหนูทำได้แล้ว
เอานิวจะไปไหนไปกินเลี้ยงด้วยกันไหมลูก
ใช่นิวไปกินด้วยกันนะนะนะ
เราต้องรีบกลับบ้านอ่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ยให้โล่งใจหน่อยเราหลับเป็นห่วงเธอมากเลยเรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะรอบนี้เป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ย รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะเธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้วฉันเลือกเป็นหงไทยสูตรสองมาให้ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้นดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เล่มนี้ก็ไม่ใช่แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะคุณพร
เก่งมากจ้ะนิวเอ้าแล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพรหนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอดงั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหักห้าสิบคะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ ดื่มหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
อ้ายพี่มิทีน
พี่เต๋าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะ หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
นี่เต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแล้วมันมาพี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่าเป็นประธานนักเรียนคุณแน่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
เลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคุณสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
นี่เต่าฉันซื้อกิ๊บมาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติด ให้ เต่าอันเดิมโอ้สวยอีกอันหนึ่งของเรา สวยไหม พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต่า
ฉันมาไม่ได้หรอกบ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลยเฮ้ย
ไม่ดูไม่ได้หรอก
เธอไม่ไปแล้วทำไมเธอมานอนนะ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 ฉันอยากมาเชียร์พี่มิทีนนะ
อืม
ก็ได้ อ้ายพี่มิทีนพี่มิทีนไม่ได้ค่ะเต่าพี่
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อมากเลยเต่าพี่มิทีนของฉันนะ
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
สวยพี่มิทีน
อืมผู้ชายไม่ได้ก็ดีก็นี้เลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
หน้านั้นพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกันไปกันที่นี่
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราเกลียดแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
ก็เราชอบเธอ
ยายเต๋า
โอ้ร้อนมากเลยไงเอาเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์แซนด์วิชเพิ่มอีกอ่ะพอดีเลยไปส่งต่อเลยนะ
ส่งไหนไกลไหม
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนู่น
ไกลจังปั่นจักรยานส่งแซนด์วิชจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ทำไงได้ก็เราไม่มีมอไซค์นี่ไปไปไปรีบไป
เพื่ออนาคตของเราสู้เว้ย
น้องคะพี่ทานแซนด์วิชของน้องและอร่อยถูกใจมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพอดีว่าพี่จะทำโรงทานเลยจะสั่งแซนด์วิชของน้องอ่ะพันชิ้น
โหได้เลยค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อีกสามวันเอาไปส่งให้พี่ที่วัดเลยนะ
เออไกลไหมคะคุณพี่
อืมห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลค่ะ
หนูคงไม่สะดวกรับงานนี้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้อเสียดายจังอุตส่าห์ว่าจะได้ขนมอร่อยๆไปทำโรงทาน
รอหน่อยนะความฝัน นิวเธอเป็นอะไร เห็นหน้าเครียดๆตั้งแต่กลับมาแล้ว
เต๋าเราไปผ่อนมอเตอร์ไซค์กันสักคันไหม
เราก็มีจักรยานอยู่นี่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้าน
แต่ถ้ามีรถเราก็จะส่งขนมได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะเก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วขึ้นนะเต๋า
อืม ก็จริงนะ
ยามาฮ่าฟินมาแล้วครับ
ว้าว
อืม ว้าวยามาฮ่าฟินดีไซน์สวยมาก ไฟหน้า modern สุดๆคิดไม่ผิดเลยที่เลือกรุ่นนี้
รุ่นนี้ยามาฮ่ากล้ารับประกันยาวนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ
ดีเลยค่ะพวกหนูต้องขับส่งออเดอร์ตลอดน่าจะคุ้มสุดๆไปเลย
งั้นเหมาะเลยครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเติมน้ำมันก็ง่ายด้วยนะครับแค่ไขกุญแจที่เดียวตรงนี้ วัสดุเกรดพรีเมียม แข็งแรง ไม่บอบบางไม่แตกง่ายขับไปก็ไม่สั่นมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งล้อแบกล้อซี่ ตามความชอบได้เลย
โห ประหยัดน้ำมันมาก นี่ขนาดขับส่งออเดอร์ทั้งวันนะเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์อีกห้าสิบชิ้น
จัดมาเลย มียามาฮ่าฟินสักอย่างส่งได้ทั้งวันอยู่แล้ว
อากาศร้อนพกน้ำไปกินด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ นี่ดีนะ มีช่องใส่ของด้านหน้าด้วย โคตรเท่เลย
ขับรถดีๆนะ สั่งแซนด์วิชร้อยชิ้นเหรอคะได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณนะยามาฮ่าฟินที่อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีสบายใจเพราะใช้ฟิน
สบายใจเพราะใช้ฟิน
โอ้ยเจอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เจอเอาเบาๆหน่อยดิ
ก็นอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจริงวกเธอเราไปเซเว่นแป๊บนึงนะโอ้ยค่อยแห้งชั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
ขอนั่งพักก่อนแป๊บนึงเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
เบอร์สามรถรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืม รสเปรี้ยวหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นจะตื่นมากเลย โอ้ เปรี้ยวมาก ปั๊บกลับผมตื่นแล้วผมขับเอง
หัวหน้าค่ะ
มากันแล้วเหรอเสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก อ่ะหัวหน้าให้ทิปเพิ่ม ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ค่ะ
ถ้ามีงานแดนเซอร์อีกเดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับผมซื้อมิทีนครับคุณเต้นสวยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ
พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับเต็มที่เลยนะครับผมเรียกเองครับ คุณพอลล่าตื่นหรือยังนะ คุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ยฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำบีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียนเนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทาคุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือกสองเบอร์เลยนะศูนย์สอง Natural Beige และเบอร์ศูนย์สาม Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลย เวลาอยู่กับผม คุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับ ตกใจง่ายมาก
อ้าว นิวประพรจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
จะไปทำสวนจ้ะ
ว้าย แดดร้อนขนาดนี้ยังจะพากันไปอยู่เนาะ
ไม่ทำก็ไม่มีกินไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนเธอนี่ โอ๊ย ร้อนร้อนร้อนทำไมวันนี้ร้อนจังเลยตากแดดทุกวันจนหน้าดำกว่าจะได้เงินแต่ละบาททำไมต้องเกิดมาจนด้วยเนี่ยโอ๊ย
ป้าพรทาครีมอะไรน่ะ
นี่ไงครีมลอกฝ้าเขาบอกว่าใช้แป๊บเดียวแล้วฝ้าหาย
โอ๊ยป้าพร พวกนั้นน่ะโฆษณาเกินจริงอย่าไปเชื่อ
เขาใช้กันทั้งหมู่บ้าน
ครีมพวกนี้มันแรงใช้ไปนานๆหน้าพังแล้วหน้าจะดำกว่าเดิมอีกนะป้าพร
ฮะจริงเหรอที่หน้าล่ะยายสมยายเขียวใช้หน้าขาวแป๊บเดียวก็กลับมาดำ
ลองเอาตัวนี้ไปใช้ไหมครีมตัวนี้นิวใช้อยู่
ครีมอะไรน่ะ
บี บี Baby Cream เซตครีมบำรุงผิวที่ปลอดภัยไม่กัดหน้า
ไม่น่าล่ะหน้าเธอใสไม่เห็นเคยบอกป้าเลย
นี่เขามีเป็นเซตครบชุดเลยนะป้าพร มีครีมบำรุงกลางวันกลางคืน แล้วก็บีบีกันแดด แล้วก็มีสบู่ล้างหน้าด้วยนะ น้ำพริกแต่งตัวสวยจัง จะไปไหนหรอ
ฉันจะไปเที่ยวงานแข่งเรือในเมือง
ฉันกับป้าไม่มีรถยนต์เหมือนเธอเลยอ่ะ ฉันขอไปด้วยนะ
ว้ายดูการแต่งตัวสิ ฉันไม่ไปด้วยหรอกอยาก
หูยอย่าให้ฉันรวยบ้างนะ ฉันจะถอยป้ายแดงแล้วไม่ให้ใครนั่งด้วยสักคนเลย ป้าพร ช่วงนี้หน้าใสขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช้เซตบีบีเบบี้ครีมที่นิวแนะนำให้ป้านั่นแหละผิวดีขึ้นเลยตากแดดทำสวนหน้าก็ไม่ดำ
เหมือนฝ้าจางลงด้วยนะป้าพร
ฝ้าค่อยๆจางลงไม่แสบไม่กัดหน้าด้วย
นางน้ำพริกทำไมถึงนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยน้ำพริกไปทำอะไรมาทำไมหน้าดำขนาดนั้น
ฉันไปเที่ยวบนแข่งเรือมาแดดมันร้อนหน้าฉันดำหมดเลยใช้ครีมแรงๆที่เขาว่ามันดี ก็ไม่หายหมดเงินไปเยอะแล้วเนี่ย
ฉันมีครีมที่ช่วยให้หน้าเธอดีขึ้นนะน้ำพริก
จริงเหรอครีมตัวไหน
นี่ไง บี บี Baby Cream ดูหน้าป้าพรสิ
โหประพรหน้าใสขึ้นเยอะเลยฉันขอชีสอนเธอได้ไหมนิว
ไม่
ทำไมล่ะ
เพราะเธอไม่ได้เที่ยวบุญแข่งเรือด้วย
เดี๋ยวฉันขอโทษกลับมาก่อน